อ่ะสวัสดีครับผมโมเมโลสร้างนะครับ อ่าวันนี้จะมาทำคลิปสำหรับเป็น โครงเข็นนะครับผม โครงเข็นจะได้อะไรบ้างอ่าให้ดูนะครับโครงเข็นก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คืออ่ะไล่ทีละอย่างเลยก็คือ body นะครับ body ได้แบบนี้เลยแล้วก็ชุดหน้าหัวกะโหลกชุดล้อ โช้คติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ด้วย ตัวนี้นะครับชุดพักเท้านะครับติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับผมลูกค้าเอาไปเอาสายไปใส่นะครับผมได้เลยแต่ส่วนนี้ ส่วนที่ เป็น อ่า ตัวตั้งสายนะครับผมกับตัวปั๊ม ชุดโครงเข็นนะครับผมมีให้นะครับมีให้ ติดตั้งให้นะครับผมแต่นี้ผมยังติดตั้งไม่เสร็จนะครับ อ่าแล้วก็ประมาณนี้นะครับ คอนะครับคอถ้าเป็นตัวที่ ไม่ใช่ตัวไลฟานมันก็จะไม่มีแผ่นนี้นะครับผม หรือมันอาจจะเป็นแผ่นตันๆไม่มีเจาะรูนะครับผม อ่าลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะครับผมที่จะไปวางเครื่องอะไร แต่แท่นเครื่องนะครับผมแท่นเครื่องจะทำไปอย่างนี้ครับผม ประมาณนี้เหล็กสองอันแล้วก็ ถ้าลูกค้าจะไปใส่เครื่องอะไร อ่าลูกค้าจะใส่พวกเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย หรือเครื่องอเนกประสงค์ครับได้ครับผมใส่ได้ก็เอาเหล็กแผ่นนะครับปูนะครับผมแล้วก็เจาะรูเอาไปถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผมที่ผมต้องทำอย่างนี้เพราะว่าบางคนเครื่องไม่เหมือนกันนะครับผมจะไม่ทำ อ่าหลายแบบก็คือให้ลูกค้าไปทำเองนะครับจุดนี้ มันก็ไม่ยากนะครับผม อ่าโครงเข็นติดตั้งชุด แหลกพวงมาลัยให้เรียบร้อยนะครับผมอ่ามีแหลกตัวให้ด้วย แล้วก็มี ฝาข้าง ให้นะครับแท่นเบาะให้นะครับผมอันนี้คือโครงเข็นนะครับ อ่าแจ้งราคานะครับโครงเข็น ที่จะแตกต่างจากจุดนี้ก็คือจะมีฝาข้างติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ยังไม่เสร็จ ราคานะครับผมราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทไม่รวมค่าขนส่งนะครับ งานดิบนะครับผม เพราะว่าลูกค้ายังไม่ติดตั้งเครื่องทำสีไม่ได้ครับผมทำสีลูกค้าไปเชื่อมไปเจียอีกก็มันเสียนะครับผมเสียดายนะครับต้องมาทำใหม่อีกรอบก็ ขอไม่ทำนะครับผมเป็นสีเป็นแบบนี้เลยลูกค้าก็ไปขัดนิดนึง เวลาขัดนะครับผม ถ้ามีปั๊มลม ใช้ตัวนี้ขัด ง่ายครับผม อย่าไปใช้ตัวลูกหนูหินเจียนะครับอันตรายนะครับผม ใช้ใบแบบนี้ ใบแบบนี้ถ้ามีปั๊มลมนะครับก็แบบนี้หรือว่าจะไปยิงทรายก็ได้นะครับผม ยิงทรายก็สะดวกง่ายปลอดภัยด้วย ก็ราคานี้นะครับอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทไม่รวมค่าขนส่งนะครับสีดิบนะครับ ลูกค้าที่สั่งนะครับผมอันนี้เป็นราคาล่าสุดนะครับผม อขอ ลูกค้าบางคนถามว่าพี่ราคาขึ้นเหรอครับผมเพราะว่าตอนนี้ราคาวัสดุราคาอุปกรณ์มันขึ้นครับผมผมก็ต้องขึ้นนะครับผมไม่งั้นผมอยู่ไม่ได้นะครับไม่งั้นก็เจ๊งกันพอดีครับผมราคาต้นทุนขึ้นแล้วก็เราไม่ขึ้น อ่า ก็เราต้อง <laughs> นิดนึงนะครับเพราะว่าทำค้าขายนะครับก็ต้องมีกำไรนะครับผม อ่าถ้าไม่มีกำไรไม่รู้จะทำไปทำไมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ราคาตอนนี้มันก็จะปรับนิดนึงนะครับชุดชุดคิดก็อยู่ที่อ่า ชุดคิดอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับผม อ่าราคาปรับขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็ชุดโครงตัวนี้จะอยู่ที่เฉพาะโครงที่ไปเชื่อมเองอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย นะครับ โอเคก็จะได้ประมาณนี้นะครับโครงเข็นนะครับ สำหรับคนที่อยากไปวางเครื่องเองไปทำสีเองนะครับคุณจะไปเพ้นจะไปทำสียังไงก็แล้วแต่นะครับผม อ่าชุดนี้อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ สำหรับลูกค้าที่ทักมาถามนะครับผมแจ้งราคาไปแล้วนะครับผมแล้วก็ยังไม่ได้โอนนะครับผมราคาปรับใหม่นะครับผมก็ต้องเป็นไปตามกฎกติกาของเรานะครับผม ลูกค้าไม่สามารถแต่พี่ครับผมขอราคานี้ผมจองมาตั้งนานแล้วจริงๆลูกค้าถ้าเกิดจองปุ๊บโอนปุ๊บเราก็ให้ราคานั้นแล้วครับผมแต่ถ้าลูกค้าถามไว้แต่ยังไม่โอนยังไม่ซื้อก็ ขออนุญาตครับผมเพราะว่ามัน ราคาวัสดุอุปกรณ์มันเพิ่มขึ้นนะครับราคาเหล็กขึ้นทุกวันนะครับลองไปเช็คดูนะครับ ก็แจ้งไว้แค่นี้นะครับผม สองหมื่นเก้าพัน นะครับไม่รวมค่าขนส่งนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ